เราอยู่ไหนกันครับ
อยู่ที่รถ
อยู่ที่รถ <laughs> เรามาเที่ยวที่ไหน
ที่ เชียงใหม่
โอเค เมื่อกี้ถามผิดใช่ไหม ดีใจเปล่าถึงแล้ว
ไม่ได้
นั่งนานมากอะ เมื่อยไหมครับ
ไม่
โอเคเยี่ยม
นั่งต่อไหม
ไม่เอา
ถึงแล้วครับ ที่พัก Chiang Mai Elephant Friends นี่คือห้องพักของเรา
ห้องน้ำห้องเดียว
อะไร นี่ห้องที่พักเราก็จะเป็นห้องใกล้ๆกันนะครับ นอนได้3คน
จะเหมือนสี่คนนะ
ใช่
นอนสี่คนได้ไหมลูก
4คนก็ได้
นี่ห้าม
ห้ามอะไรครับ สูบบุหรี่
ว้าว วิวนี้เลย เอา2ผืนครับคนละห้อง ขอบคุณนะครับ ผมจะพาทุกท่าน ไปเล่นริมตลิ่ง แม่น้ำวางนะครับ ช่วงหน้าน้ำพอดี ถ้าอันตรายเราก็จะไม่ลง แต่ พร้อมไหมพร้อมไหม
ว้าว
พร้อมไหม
ว้าว
พร้อมอ่ะ go มาเร็ว
หนึ่ง
2
สอง
มัน
สาม
แล้วเราต้องเดินเข้ามาประมาณ500เมตรจากที่จอดรถ ตอนนี้เราจะเดินกลับไป เพื่อเอาอาหารช้าง
มากิน
น้ำมันไหลแรงมากเลยลูก
ข้างหน้าเล่นได้ลูก
ตามไปเล่นหน้ากัน
เราไปเล่นข้างหน้ากัน นี่เราก็เดินแบบเดินริมหน้าผาเลยนะครับ แต่ก็ทางเดินก็ได้อยู่ได้อยู่ นี่วันนี้เรามากับครอบครัวพี่ AI นะครับ มาไกลถึงเชียงใหม่ก็อยู่กันหลายวันนิดหนึ่ง อันนี้เป็นที่ที่2ที่เราพักกัน Chiang Mai Elephant Friends นะครับ อยู่ที่แม่วาง ถ้าวันนี้ไม่พลาดอะไรเนี่ย
เกือบจบเก็บเหยียบแล้ว
เราจะได้เล่นน้ำแล้วก็ ล่องแพ แต่ว่ามันเพิ่งเป็นหน้าน้ำหลากอะครับ คนพื้นที่ก็บอกว่าน้ำมันยังเยอะอยู่อาจจะลำบากตรงนี้นิดหนึ่งเดี๋ยวดูสถานการณ์นะฮะว่าเล่นได้ไม่ได้ไม่เป็นไร
รอด้วย
อ๋อรอด้วยเหรอลูก
อ่ะพอได้ยังพอได้ยังพอได้ยังลูก
รอด้วย รอด้วยครับ
ระวังล้มลูกระวังล้ม
รอด้วยครับรอด้วยครับ
<laughs>
แล้วก็ PO ไง
ที่นี่มีคาเฟ่ด้วยครับ
PO ไง
โอ้เจอช้างแล้ว
PO ไงปะ
ช้างใจดีใช่ป่ะ ช้างใจดีไหม
เขามีลูกอ่ะเขามีเบบีอ่ะ ไปข้างหน้าดีกว่า
นี่ลงมาตรงนี้ไหมลงมาตรงนี้
เฮ้ยปอปอพ่อจ๋า รอทั้งบนลูกนี่ขี้ช้างอันนี้ขี้ช้าง เออช้าง
จุ่มหางเนี้ยได้
แต่จะลงไงจ๊ะ
นี่ไง
แม่มด
ได้เหรอ
แม่ฟ้า เชี่ย รอด้วย
อ่ะยังไงมาอุ้ยสรุป
สังกะสี
เย่
เออ
พ่อ
พอแล้วพอป้า
ครับ
พอหัดรอสิลูก อยู่สไลด์เลยเมื่อกี้เจ็บเปล่า
ไม่ลื่นไม่ลื่น ไม่ลื่น
เอารองเท้าไปตรงโน้น
ปอ <laughs> ลึกขนาดไหน
ได้ไหมครับแต่ลองลงเองสิได้ไหม
แต่มันมีหินไอ้นี่ใช่ไหมคอยกั้นไว้อยู่
คือมันอันตรายกับแพไงแพมันพุ่งมาตรงนี้
อ๋อ
ตรงนี้ก็ไปได้
ไอสไลด์ลงได้เนาะ
แต่พอเล่นอยู่แถวนี้ดีกว่า
เออป๊าป๊าใส่อันนี้ไม่เขือก่อนเนาะ
no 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 ป๊าป๊าไว้ด้วย
ตักเอง
ไปใส่ชูชีพก่อน แต่ลงไปไม่ได้นะ
ห้ามลงไป
พี่ไอกลัว พี่ไอกลัวจระเข้เหรอ
เข้าอกน้องพอล
จระเข้ว่ายไม่ไหวลูกอย่างนี้
ทำไมอ่ะ
น้ำมันไหลแรงไป จระเข้ชอบอยู่น้ำนิ่งๆแล้วก็ลอย
นอน
เออเขาจะหาเหยื่อง่ายกว่า
เฮ้ยผีเสื้ออีกแล้ว
ใช่ เอางี้ป้าว่าเราอย่าลงแต่เราเล่นแค่ตรงริมนี้ดีกว่าเนาะ
ทิ้งเลยนะคะ
เนาะเออ
แม่จะไม่อยากลงเลย
ให้ลงแค่แป๊บเดียว โอ้โห เย็นมะ
เย็น
เย็นชอบเหรอ รู้สึกมาคลื่นลอยไปไกลๆ อะไรอะไร น้ำมันเย็นมากเลยนะเย็นเปล่า
เย็น
เย็นนะครับ
หนึ่งสองสาม
ใส่รองเท้าใส่รองเท้าพอใส่รองเท้า สนุกไหมครับพอ
สนุกไหมสนุกไหม
สนุก
นี่
นี่ สวัสดีครับ AI มี channel ของตัวเองไหม ชื่ออะไรเอ่ย
AI Hello World
ใช่ไหม
AI Hello World
นี่เรามา collab กันใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อรู้ไหม เราจะไปไหนกันต่อ
ไปกินช้าง
ไปกินช้างอะไรล่ะ <laughs> ไหนพูดใหม่ดิ
ไปกินช้าง
กินช้าง แล้วช้างกินเราเปล่า
กินด้วย
แล้วช้างกินอะไรกันแน่
กินช้าง
กินช้างด้วยกันแต่ช้างเป็นสัตว์กินพืชหรือกินสัตว์
ช้าง กินพืช
<laughs> กินเนื้อ กินเนื้อ อุ้ยนี่ไงเราเจอสัตว์กินเนื้อแล้ว สัตว์กินเนื้อ ตัวใหญ่ด้วย
ตัวใหญ่เลยตัวเล็กจิ๋ว
ใหญ่ป่ะ ใหญ่กว่ามือป้าอีกอะเห็นปะ
เมียวเมียวเมียว
น่ารักจังเลยนี่
ใจเย็นใจเย็นทุกคนใจเย็น
bye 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 bye
ไปไม่ได้แล้ว
<laughs> ไปแล้วพี่ไปเถอะ
อยากเอาไปเลี้ยง
ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวหนูอยู่คอนโดเลี้ยงไม่ได้
เอ๊ะ
เนี่ย ป้อนอาหารช้าง60 บาท มีพี่ไก่ด้วยเห็นเปล่า พี่ขา พี่ขา ให้อาหารช้างตรงนี้ป่ะ พี่เขามาแล้วลูก เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอ พี่เขาหิวแล้วเห็นไหมบอกแล้ว
ทีละลูก
ให้ลูกให้ทีละลูกเมื่อกี้พี่บอกให้ทีละลูก
มา
เอาแค่นี้เดียวเขาจะกวาดไป
อ๋อเดี๋ยวเขากวาดไปเลยใช่ไหมคะ อ่ะพี่ไอบีออกมาบีออกมา ไม่ต้องกลัวลูกพี่เขาหิว
แบบนั้นน่ะแบบนั้นน่ะ
โอ้โห
กินใหญ่เลย
เดี๋ยวก่อนนะพี่เขากินใหญ่เลยแล้วเป็นไงพอพี่เขากินเยอะๆเขาเป็นไงตัวใหญ่ โอ้ตัวใหญ่แข็งแรง
แล้วก็แต่โน้ตเดียวหมดเลย
เออ
วันละ250
250 กิโล แต่พอกับพี่ AI ไม่ต้องหนักขนาดนี้ก็ได้เนาะ
ปกตินี่กินยาก
อ๋อนี่คือหญ้าที่แต่ละวันที่เขากินใช่ไหมคะ โอ้แล้วจริงๆเขาชอบกินระหว่างหญ้ากับกล้วยเขาชอบกินอะไรคะ กินหมดเลยใช่ไหมคะ
โอ้โห เมื่อกี้ให้ใกล้สุดเลย
เพราะเมื่อกี้ให้ใกล้สุดเลยปะ เป็นสายผลไม้
เดี๋ยวเราจะไปล่องแพกันนะครับ
แล้วจะไปที่ไหน ไปแถวแถวต้นน้ำใช่ไหม
ก็ เดี๋ยวเราไปติดต่อที่ล็อบบี้เนี่ย เขาบอกว่าจะมีรถมารับแล้วก็นั่งไปเหนือน้ำนะครับประมาณ40 นาทีก็ล่องมาส่งถึงนี่เลย
อ๋อโอเค
นะครับก็จะเปียกกันนิดนึง นะครับก็ค่าเช่าแพนะครับแพละ500นะครับได้3 คนแล้วเดี๋ยวเจอกันครับแต่ ลมเย็นไหมลูกลมเย็นไหม
เอาบ๊ายบายสิบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย ค่ะ
น้ำลายไหลแล้วเราพูดหน่อยพูดหน่อย
โอ้ดูวิวดูวิว ว้าว สวยสวยสวย ดูหัวพ่อเนี่ย ดี
เลเซอร์
ดูเลเซอร์เดี๋ยวลบ
ไหนไหน
เอ้าลบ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 
ลบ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 
ฟิว
เกือบโดนแล้ว
เออกับโดนแล้ว
ไอ้ โดนรถเลย
เดินรถนิดหน่อย
เอ้เดินรถเลย
โอ้ยิ่งเข้ามายิ่งอากาศยิ่งเย็นนะ
ไม่แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยแต่เราเห็นโอ้ยเห็นร่องน้ำนะโอ้
แล้ว นี่แพ อย่างนี้เลยเหรออย่างนี้แหละ วัยรุ่นมากโอเค
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
เนี่ยแหละ
น้ำไหวไหมแม่เขาก็จะเลื่อนแพลงมานะครับ เลื่อนลงมาไหลลงมาทีละแพ นะครับ แล้วก็ตั้งหลักให้เรียบร้อย อันนี้เดี๋ยวบ้านน้อง AI เขาไปก่อนนะครับ
เอ้ยสู้ๆเก่งอยู่แล้วคนเนี้ย
ไม่น่ากลัวครับเด็กลงได้ครับ
ชูชีพมีพร้อม
มีชูชีพพร้อม
นี่ของพอก็มีไหมพอมีชูชีพไหมลูก
อ๋อแต่ถ้าเด็กเล็กเนี่ยชูชีพไม่ได้เลย
อาจจะไม่ได้ขนาดตัว
ไม่ได้ขนาดก็พามาเองนะครับ
แต่เราหิ้วมาเอง
โอเค
พอเดี๋ยวลงมากับแม่ค่ะ
ไปแล้ว <laughs> ยิ้มหน่อย พอ
น้ำจะแรงไปเรื่อยๆนะครับ
พอ พอค่ะนั่งมาเดี๋ยวป้า
เอลเลยยิ้มหน่อย
เดี๋ยว
เอาโอ
นี่นั่งแพแล้วเป็นไง เย็นเย็นเย็นก้นปะ เย็นเท้าวะ ไหนชูมือสบายสบายสบายโอเค เดี๋ยวข้ามไปเลยลงไหนเพราะคนท่าคือ9 หรือ 5นะ
25 นาที
อ๋อ5 นาที
เนี่ยนั่งไปถึงที่พักก็25 นาทีนะครับ
อ๋อ
แต่อยากเห็นหน้าลูกเหลือเกิน
ฮัลโหลอยู่นี่ค่ะ
<laughs> ชอบใช่ไหมเนี่ย เราต้องหลบนะ
เราจะผ่านช่วงโค้งโอ้นี่มันเพิ่ง ก้มแล้วแล้วก้ม <laughs> ไม้มันเพิ่งหักเหรอครับ
ครับผม
อ๋อ
อ๋อ
น้ำมันแรงมากเลยใช่ไหมพี่
โอ้ โหเสียดายต้นใหญ่มากเลยเนาะ
ใช่
โอ้
นี่มาใกล้ถึงครึ่งทางแล้ว
มันนั่งตรงกลางนะเดี๋ยวแม่จะไม่ balance นะคะนั่งตรงกลางโอเค
โอ้น้ำเย็น
ขอระวังต้นไม้
ระวังระวังระวัง
นี่เขาต้อง
เลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้ว
พี่เขาจะเลี้ยวแล้วดูพี่เขาต้องต่อเรือหรือเปล่า
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้พี่เขาเก่งมากเลยเนาะ
ว้ายลงแล้วลงแล้วลงแล้วว้าวก้มก้มก้ม โอ้ยเย็นเย็นเย็น
นี่อะไรลอยวะไม้เหรอ
เอาไม้มาเหรอ
ให้พวก
ไม่มีอะไรอยู่ตรงนี้
ให้แบบมาถามพรุ่งนี้มาอีกไหม
ไป
มาอีกเหรอ
เอามอบมอบ
พอ มอพอมอก่อน ไอ้ดูหน้าแม่ นี่ถึงแก่ง
เพื่ออะไร
น้ำแรงมากๆเลยเหรอ น้ำแรงกันนะนี่แม่ขอโฟกัสเนี่ย หนึ่ง พอ น้ำแรงกันนะ โอ้ น้ำแรงแล้วพอ
เย็นเย็นเย็น
เย็นเย็นโอ้
อัดต่ออัดต่ออู้แรงแรงแรง โอ้โหโอ้โห มอบมอบวิว
พอนะพอนะ
ก้มก้มลูกก้ม โอ้เวิร์กนี้แรงเวิร์กนี้แรงครับทุกคน
เฮ้ยตีคู่แล้วตีคู่แล้ว AI ฮัลโหล
โอ้โห เฉียวก้นด้วยมีเฉียวก้น
โอ้โห
เดี๋ยวให้หมดเลย
เก่งไปหมดแล้ว พอต้อง
อ้าวพอก้มพอระวัง
เออ
โอเค
โหพี่เขาตอบเก่งมากเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้พอลมนะพอลมนะ
พอลบ ลบระวังไม้ดีทุกคน
โอ้ยน้ำมาแรงแล้ว
โอ้โห
ฝากคน adventure
เอาโอ้ระวัง
โอ้แล้วก็นี่ โอเคชอบปะ
ตื่นเต้นนะลูกตื่นเต้น
บอกก้ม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 
โอ้โหน้ำเชี่ยวนะแถวเนี้ย
โอ้โห มาแล้วพอ
โอ้
พอเดี๋ยวจะมาจุดอีกนะ เป็นไงพอว่ามันน้ำเย็นมากไหม
น้ำเย็น
แล้ว ขึ้นแรงไหม
แรง
แรงแต่สนุกใช่ไหม
แต่มันเปียกไปหมดเลย
เอ้ยไม่หมดเลยแล้วสนุกไหมอ่ะ สนุกเยี่ยมไหนกูจ็อบอ่ะ
กู
ไหนทำท่าไง ไหนทำท่าไงกูจ็อบ
ดูตา
เออ
ระวังนะครับ
พอตรงนี้ระวังนะพอ ขอแม่ดีๆ โอ้
โอ้ อุ้ยตุมตามตุมตาม โอ้โอ้ โอ้โอ้ มาอีกแล้วมาอีกแล้วตูมไหลลงไปแล้ว เสียงแรงมากครับทุกคน ตูม
ทั้งตัวเลยทั้งตัวเลย
อีเด็กหัวเราะเหรอ
โอเคปะโอเคอยู่มะโอเคอยู่นะ สุดยอดเลยว่าเมื่อกี้สุดยอดเลยวะ กินน้ำไปกี่อันแล้ว เยอะเลยใช่ปะ ปุ๋ยปุ๋ย เอาลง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 
ความเลยลูกความ
คว่ำเลยคว่ำเลย เออเห็นไหมลงแล้ว
อ้าวถึงหน้าบ้านเราแล้ว
ใช่เหรอ
เนี่ยจำได้ โอ้ช่วงนี้ช่วงเบาๆช่วงเบาๆช่วงปล่อยไหล
นี่ค่อยๆไหลค่อยๆไหล
ช่วงปล่อยไหล
ไอจะลงน้ำเหรอ
เรียบร้อยสีมันนี้จ้ะ
เบาๆ
สะพานสะพาน สะพานนี้ไม่กล้าเดิน
ดูมันผุแล้วนะ
มันว่าจะผุแล้วนะตอนนี้ นั่นที่พักเราเปล่าพักเรา
ที่พักเราถึงที่พักเราแล้ว
โอ้แต่ก็แอบแรงเหมือนกันเพราะตรงนี้
เนี่ยครับเราพักอยู่ที่ Chiang Mai Elephant Friends นะครับก็มีบริการ ท่องแพด้วยล่องแพนะครับ แพละ500 บาท
นี่ครั้งแรกของโปรนะของแพร
นะครับ นี่ครั้งแรกของน้องพอลด้วยครับ ต้องหลอกมาซื้อกับข้าว
รอด
<laughs> ถึงจะยอมมา นี่ครับก็วิวนี้เลย โอ้ จะเอาอีกรอบปะเนี่ย
ไม่ได้
โอ้ ลงแล้วลงพอลงแล้วลงแล้ว
โอ้โห ไหนชูมือพอชูมือดิ
เอ ชูมือพอชูมือตู้ ตู้ตู้
เปียกเปล่าเปียกไม่เหลือเลย
ชนเรือ
ชนเรือ
ไปแล้ว
อันนี้คุกคันสบายสบายแล้ว
นี่สะพานที่เราข้ามมา
เออ
จะออกตรงนี้เลยนะครับ
ออกขึ้นตรงนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
ได้แล้ว โอเคขึ้นนี้เลย
ก็ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะออกมาเลยค่ะออกมาเลยลูกค่ะ
โอ้
ระวังเท้าลูก
นี่ก็มาถึงที่พักพอดีนะครับไป ล่องกันเหนือน้ำ
ต่อแพ ขึ้นไป
โอเคสนุกไหม
พ่อลูก
AI
วิ่งแมงมุมเหรอ
<laughs> ขอบคุณนะครับ
จะเอาชูชีพไปก่อนก่อนเอาเหรอ เอาก่อนนะใส่ชูชีพก่อน มันไหม AI
ยังไงก็ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ